มาอีกรอบจ้ะ เมื่อกี้ข่อยลงไปถืกไอ้นี่มัน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ้ะเด้อ โอ้ยข่อยแซ่บ ตำกินเองกันนะ ถ้าอยากมากินรสใดเฮาก็จัดเอา ซิมเอา ครับ ครับพี่น้อง เจ้าเห็นอยู่บ่ หันไปทางพุ้นมันแดดไง มันเป็นทรงมันมืด แดดบังกล้องแบบ ตำบักหุ่ง เอานี่ ไห้ละ น้ำมูก ไอแล้วค่อย น้ำตาน้ำมูกไหลแล้ว ไม่ได้อาบน้ำ